สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า การแจกก็ยังเป็นการแจกแบบเป็นไลฟ์เหมือนเดิม ก็ขอบคุณสำหรับน้องๆที่ชอบ แล้วก็ขอบคุณสำหรับน้องๆที่ไม่ชอบ น้องๆที่ชอบ ก็อาจจะประมาณว่าได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ส่วนน้องๆที่ไม่ชอบก็ประมาณว่าไม่ได้เลย หรือไม่เคยดูคลิปเลย แล้วก็มาช้าเป็น สามสี่ ชั่วโมงอย่างเงี้ย ก็มันก็ไม่ได้ไงนะคะ ยังไงก็จำไว้นะว่าพี่ลงคลิป ยี่สิบสองนาฬิกา มัน มันอาจจะไม่ ไม่ ไม่ได้ทุกคนก็ได้ แต่ว่าพี่ก็พยายามแจกให้ได้ทุกวันนะคะ อย่างวันนี้วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่าอาหารไทย ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดรอได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้นะคะ วิธีการใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับ Wallet ฟรีจากช่อง Free Money อันดับแรกให้เข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วมาตรงรูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวก เราจะทำการค้นหา ในการค้นหานะคะ เราจะค้นหาผ่าน ไอ ดี ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ แอท สี่ เก้า สี่ เอ็กซ์ ที เอฟ โอ บี มีแอดนำหน้าด้วย เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายเพื่อที่จะทำการค้นหา หลังจากนั้นถ้าใครเพิ่มเพื่อนระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้ลิงก์อั่งเปา ส่วนใครที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนแล้วกดเข้ามาในหน้าการแชทเลย บางคนดูคลิปไม่จบแล้วส่งคำมั่วๆไป ระบบจะแจ้งนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบแล้วกดโค้ดอั่งเปาตรงตามเวลาที่กำหนด ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็นคำว่าแมว โค้ดอั่งเปาที่แจกในตัวอย่างจะเป็นคำว่าแมว พอเรากดที่แมวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น หลังจากนั้นเรากดที่ลิงก์อั่งเปาตรงนี้เพื่อที่จะรับ Wallet ฟรีได้เลยค่ะ ใส่เบอร์ Wallet เข้าไปนะคะ อันนี้เราใส่เบอร์ Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่รับซองได้เลย เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปเราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน กดเลือกซองหนึ่งอัน นี่ค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท วิธีการรับ Wallet ฟรีก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ก็ค่อยๆดู ค่อยๆทำ ค่อยๆศึกษาไปนะคะ ใครไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป